ตำรวจได้ไปจับกุมนะครับปลัดอำเภอสาวเธอมีพฤติกรรมไป รีดเงินค่าเซ็นใบอนุญาตที่พักพูลวิลล่า 100,000 บาท บอกว่าถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะดองเรื่องเอาไว้ แต่ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยเจ้าตัวให้การปฏิเสธ ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางนำกำลังเข้าจับกุมนางสาวธิชาพรคงเหมือนอายุ 42 ปีปลัดอำเภอเมืองกระบี่กลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วครับเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ โดยจับได้ที่หน้าร้านกาแฟแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเดือนสิงหาคม 65 ที่ผ่านมา มีผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมพูลวิลล่าในพื้นที่ตำบลอ่าวนางมอบหมายให้ผู้จัดการเนี่ยไปยื่นคำร้องขอต่อใบอนุญาตธุรกิจโรงแรมและขออนุญาตเพิ่มจำนวนห้องกับทางนางสาวธีชาพรนะครับซึ่งปฏิบัติราชการแทนในอำเภอเมืองกระบี่และเป็นผู้มีอำนาจในการลงนามหนังสือรับรองการยื่นเรื่องดังกล่าวต่อมาผ่านหลายเดือนครับทางโรงแรมก็ยังไม่ได้รับเอกสารการต่อใบอนุญาต จนกระทั่งมาถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้ นี่นะครับทางผู้ต้องหาได้ติดต่อเสนอนะฮะบอกว่าขอเรียกรับเงิน 100,000 บาทเพื่อแลกกับการลงนามในใบอนุญาตทั้ง2กรณีโดยอ้างบอกว่าจะต้องใช้เงินในการดูแลเจ้านายหากไม่ยอมจ่ายก็จะดองเรื่องเก็บไว้ทางผู้เสียหายเห็นว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายเรียกรับสินบนจึงได้ร้องทุกข์กับทางตำรวจกองบังคับการปปป.กระทั่งมีการรวบรวมพยานหลักฐานและวางแผนให้ทางผู้เสียหายนำเงินสด 100,000 บาทนะครับไปส่งมอบที่ร้านกาแฟ ก่อนจะมีการบุกรวบตัวพร้อมเงินของกลางแต่เจ้าตัวก็ยังให้การปฏิเสธนะครับ ต่อมาทางฝ่ายสืบสวนตรวจพบว่าผู้ต้องหาได้มีพฤติการลักษณะกระทำผิดแบบเดียวกันแบบนี้อีกหลายครั้งโดยได้มีการเรียกรับเงินในจำนวนที่แตกต่างกันไป
ครับ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับ
แล้วแต่คำขอถ้าไม่ให้ก็จะดองเรื่องเก็บไว้ในลิ้นชัก
นายกฤษกระแสเวชครับรองเลขาธิการคณะกรรมการกกต
จนทำให้ผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยต้องยินยอมจ่ายเงินให้นะครับ
ครับ พันตำรวจโทสิริ
นี่ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน ซึ่งเบื้องต้นนะครับเท่าที่ตรวจสอบดูเส้นทางการเงินเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเงินเนี่ยถูกโอนเข้าบัญชีของเว็บพนันออนไลน์นะครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะฮะ ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปเพราะว่าเจ้าตัวปฏิเสธนะก็คงจะสู้คดีนั่นแหละ